คือบ่คือบ่ หิมะมาในเดือนเมษา หิมะมาในเดือนเมษาค่ะเพื่อนๆค่ะ คักหลาย April Snow Shower ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูกิ่งไม้ดอกไม้กำลังตูมขึ้นมา April Snow Shower coming หิมะโอ้ย คักหลายหิมะ มากินอาหารเช้าเตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะ สภาพอากาศนอกบ้านโอ้ยตามไม่ทันอีหลีค่ะตามไม่ทันจริงๆ ปัดเถอะ ฝนตกหยุดดูดูค่ะ หิมะลง หิมะลงค่ะเสาร์นี่ โอ้ยก็มาคักแต่ดอกไม้ข่อย หิมะลง ดูบรรยากาศ บรรยากาศน้องมาได้เห็นหิมะ น้องมาได้เห็นหิมะอีกรอบค่ะ เดือนเมษานะคะนี่เพื่อนๆค่ะนี่คือเดือนเมษา เดือนเมษา หิมะลงโปรยปลายบ่อยนะ นั่นน่ะ ชอบเลยค่ะ บ่ได้เล่นหิมะมาสองเดือนกว่าเนาะค่ะเนาะ มาอีกแล้วเดือนเดือนเมษา เดือนเมษา เดี๋ยวจะให้ดูดอกไม้ของแม่บ้านนะคะถอดยอดขึ้นมากำลังสวยเลย คักหลาย เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูอาเรียมสิคะเนี่ยกำลังขึ้นเลยค่ะ ส่วนอื่นๆก็แตกขึ้นมานะคะเนี่ย แตกแขนงขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่า กุหลาบดูค่ะกุหลาบ ดูกุหลาบค่ะกุหลาบแทงยอดขึ้นมาแบบกำลังสวยเลยนะกุหลาบเลื่อยของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ หนาวบ่หนาวบ่แบบเนี้ยถ้าเป็นแบบนี้เนาะ คิดว่าจะหยุดตกลงมานิดๆอีกแล้ว นี่แหละค่ะน้องหมา ชอบมากค่ะนอนนอนนอนเห็นไหมคะ หิมะลงคนมีความสุข หิมะมาในเดือนเมษา หิมะมาในเดือนเมษาค่ะเพื่อนๆค่ะ คักหลาย คักอีหลี คักอีหลอ บรรยากาศ ตามไม่ทันเนาะค่ะเนาะดูกุหลาบกำลังขึ้นเลยค่ะ เนี่ย กุหลาบของแม่บ้านกำลัง แตกใบแตกแขนงขึ้นมาเลยค่ะ จะรอดไหมเนี่ย คงรอดอยู่มั้ง คงรอดอยู่มั้งเนาะ เข้าบ้านไปจัดแจงทำกาแฟก่อนค่ะ ค่ะหากินกาแฟตอนเช้าๆดีกว่า น้องหมามาเข้าห้องน้ำเรียบร้อยก็ เข้าบ้าน เข้าบ้านกันค่ะ น้องหมาออกไปทำธุระ เข้าบ้านกันลูกเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านนี่มาลงเยอะแล้วเข้าบ้านลูก น้องหมาบอกโอ้ยแม่จ๋าหนูเล่นหิมะยังทันได้จุใจเลย เข้าบ้านแล้วว่าซั่นคักหลายแม่ เดี๋ยวพาหนูออกไปเล่นใหม่ลูก เนาะเดี๋ยวแม่บ้านเดี๋ยวอีแม่ขอนั่งกินจิบกาแฟก่อนมามามาเข้าบ้านเข้าบ้านลูก น้องหมาบ่อยากเข้าบ้าน น้องหมาไม่อยากเข้าบ้าน น้องหมาอยากเล่นหิมะต่อค่ะแม่บ้าน เตรียมอาหารเช้าไว้ให้เพิ่นกิน เด้อ บรรยากาศแบบนี้กาแฟดีกว่า บรรยากาศนอกบ้านหิมะตกเข้ากันเป็นหยังกับกาแฟค่ะ โอ้ย ตามไม่ทันวันก่อนแม่บ้านเอาดอกไม้ลงดิน ดอกไม้ก็ทยอยแตกแทงดินขึ้นมา วันนี้ประมาณนี้เลยค่ะ หิมะลงโปรยปลาย วันที่สี่เมษายนนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ อ่ะกาแฟเรียบร้อยค่ะ กาแฟของเราได้ณลินออกไปโรงเรียนแม่บ้านก็จัดแจงทำกาแฟตอนเช้าๆให้ตัวเองค่ะ แต่ประมาณนี้ทุกวันเลยค่ะ แต่ละวัน ชีวิตขาดไม่ได้คือกาแฟ กาแฟดำนะคะเพื่อนๆค่ะ กาแฟดำเพียวๆเพียวๆประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้เลยค่ะ โอ้ยร้อนๆเลย กับบรรยากาศหิมะโปรยปลาย มาค่ะ อาหารเที่ยงง่ายๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งเส้นหมี่นะคะ อืม หอม อืม มาสดร้อนๆด้วยกันค่ะ ง่ายๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ต้มยำ กุ้ง มามามาแซ่บๆ อืม เด็ดมาก เผ็ด น้องมากูกินมอง เผ็ดเด็ดแซ่บอีหลี ต้มยำกุ้งทำเองอร่อยด้วย โอ้ย สุดยอดเลย นารินเห็นนารินอิจฉาแน่ๆเลย นารินไปโรงเรียน แม่บ้านแอบทำ ต้มยำเส้นหมี่กินคนเดียว อืม